คุณผู้ชมครับ เกาะติดข่าวใหญ่กันเลยครับ Falcon Strike 2025 การซ้อมรบที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 25 กันยายนนี้ กองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศจีนจะจับมือกันจัดฝึกซ้อมร่วมในชื่อ Falcon Strike 2025 ที่กองบิน 23 จังหวัดอุดรธานี งานนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องความมั่นคงนะครับ แต่ยังเป็นโอกาสทองที่จะกระชับมิตรภาพและแลกเปลี่ยนความรู้ด้านเทคโนโลยีการบินไปพร้อม ๆ กัน ใครร่วมบ้าง กองทัพอากาศไทยส่งเครื่องบินรบ JAS 39 CD และ Alpha Jet เข้าร่วมประลองฝีมือ ส่วนกำลังพลจากกองทัพอากาศจีน ก็จะมาปักหลักอยู่ในตัวเมืองอุดรตลอดช่วงการฝึก ซึ่งแน่นอนว่าการมาครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของพี่น้องชาวอุดรให้คึกคักอย่างแน่นอน แล้วเรื่องเสียงดังล่ะ กองทัพอากาศยืนยันแล้วครับว่า จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อลดผลกระทบทางเสียงที่จะเกิดกับประชาชนให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ครับ คุณผู้ชมครับ การฝึกครั้งนี้ถือว่าเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่าง 2 ประเทศอย่างแท้จริง คุณคิดว่าการฝึกซ้อมแบบนี้จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพอากาศไทยได้มากแค่ไหน เข้ามาคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ